กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแวว
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วเจ้า
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วค่ะ
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ กรุ๊ปบอดพาเพลินวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของจาก FC กันนะคะ มีสองอย่างเลย ขอบคุณนะคะสำหรับที่ ขอบคุณนะคะสำหรับพี่กรุงศรีเนาะเออชื่อเลยแล้วกัน พี่กรุงศรีนะคะได้มอบของ สองสิ่งนี้มาให้เรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะคะ ได้โดเนทมาให้พวกเรานะคะ สามคนนะคะ ให้เราสามคนเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าข้างในเนี้ยมันเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกกันอีกทีนะคะนี่เป็นการรีวิวอ่าเป็นการขอบคุณนะคะที่โดเนทให้กับเรานะคะมาแกะกันเลย นี่ กล่องข้างในมันอาจจะยับยุยี่ไปหน่อยนะคะแต่ คิดว่าของมันโอเคอยู่ ทุกคน อันนี้เป็นหูฟังนะคะ หูฟังยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนาะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ สั่งมาจาก Lazada นะคะ อ่าราคาหนึ่งร้อยกว่าบาท อ่า นี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยกว่าบาทนี่ นะคะเห็นไหม เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะคะเพราะคนถ่ายก็มองไม่ค่อยจะเห็นเหมือนกันนะคะ มองไม่ค่อยเห็นไม่ใช่ว่ามองไม่ค่อยจะเห็นหรอก มองไม่เห็นเลย <laughs> อ่ะ อันที่สองนะคะ มา เรามาฉีกกันเลย ฉีกกันเลย นะคะ นี่ กล่องบุบบี้ แต่ข้างในอ่ะดีนะคะ นี่ อ่ะนี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นไมค์ นะคะไมค์แต่ทำไมมัน มัน มันบูบี้ยูยี่อย่างนี้ก็ ไม่ทราบนะคะแต่ยี่ห้อเขาว่าดีอยู่นะคะยี่ห้อโบย่า นะคะโบย่า อ่า B B Y M วัน นะคะ นี่ เป็นตัวนี้เลย นะคะจะเอามาใช้กับโทรศัพท์ของเราเขาบอกว่าใช้ได้ทั้ง เอ่อ Android iOS แล้วก็ใช้กับกล้องได้ด้วยใช้กับแท็บเล็ตใช้กับ iPad ใช้กับ โน้ตบุ๊ก ได้นะคะแต่ ในตัวเก๋เองเก๋เห็นกล่องแล้วเก๋ เก๋ไม่แน่ใจอ่ะทุกคนว่ามันจะ มันจะโอเคไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวแยกอีกทีนะคะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ FC ของเรานะคะที่ดู ขอ ขอขอบคุณ FC ของเรานะคะที่โดเนทมาให้เรานะคะช่องของเราเป็นช่องเล็กๆนะคะแต่ก็มีคนโดเนทมาให้เนาะก็ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์และช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจนะคะให้กับพวกพี่ๆทีมงานของเก๋ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ